Level up we will never be the same ลงมาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์
นะครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เริ่มกันที่โซน A อันดับหนึ่งยังคงเป็น pitbabe ตามด้วยชาลีและวิลลี่
เออ อย่างนี้ดิวะ
วิลลี่พยายามหาจังหวะ และวิลลี่ปาดแซงมาได้เป็นอันดับที่สองเลยครับ ส่วนน็อตจาก X Hunter ซึ่งอยู่ในกลุ่มหลังก็แรงขึ้นมาแล้วครับน็อตเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาก็แซงขึ้นมาได้แล้วครับ
ไม่ธรรมดานี่หว่าไอ้น็อต ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มาต่อกันที่โซน B วิลลี่กับชาลียังคงขับเคี่ยวกัน ชาลีแซงขึ้นไปได้แล้วครับ ชาลีขึ้นเป็นอันดับที่สองน็อตแรงขึ้นมาจากอันดับที่เจ็ดกลายเป็นหกแล้วครับน็อตยังแรงไม่หยุดจากอันดับที่ห้ากลายเป็นอันดับที่สี่แล้วครับ ไม่เลวเลยครับ คนนี้จากทีม X Hunter อันนั้นกลุ่มผู้นำเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้วิลลี่แซงขึ้นไปได้เป็นอันดับที่สองได้สำเร็จแล้วครับ วิลลี่และเบฟยังคงขับเคี่ยวกันอยู่ ชาลีก็เหมือนพยายามเร่งขึ้นมาแล้วแซงขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ชาลีประกบวิลลี่อยู่ ยังเบียดกันอยู่ครับ และชาลีก็แซงขึ้นมาได้สำเร็จแล้วครับ
นี่ เออ อย่างนั้นแหละ
ตอนนี้อันดับเปลี่ยนอีกครั้ง ชาลีเป็นอันดับที่สองและวิลลี่เป็นอันดับที่สามครับ ชาลียังบังได้ดี วิลลี่พยายามแทรกขึ้นมา แต่ว่าชาลียังบังได้อยู่ครับ และวิลลี่เบียดแซงขึ้นมาได้แล้วครับ
ไอ้วิลลี่มันต้องนำพี่เบฟได้แน่เลยอะลุงทำไงดีอะ
เฮ้ย เกมยังไม่จบ มึงจะใจเสียทำไมวะ
ลุงงั้นเราให้น็อตประกบวิลลี่ดีไหมครับเราหวังพึ่งชาลีคนเดียวไม่ได้นะ
เออ ไอ้น็อต เดี๋ยวพ้นโค้งหน้าเนี่ยมึงใช้ความเร็วให้เต็มที่เลยนะ ขึ้นมาช่วยเบฟหน่อย
ได้ครับลุง กลุ่มผู้นำยังคงตัดโค้งกันได้อย่างสวยงามครับน็อตยังอยู่อันดับที่สี่ตอนนี้น็อตเหมือนเร่งขึ้นมาแล้วครับปาดหน้าแซงวิลลี่ขึ้นมาแล้วครับ
รู้จักกูเปล่าคุณน็อต Top Speed
แต่เหมือนวิลลี่จะไม่ยอมครับไล่จี้ขึ้นมาแล้วครับอ้าวเหมือนน็อตจะโดนกระแทกหมุนไปแล้วครับอันดับเปลี่ยนไปแล้วครับตอนนี้วิลลี่เปลี่ยนมาเป็นอันดับที่สาม
เฮ้ย
รถน็อตจอดนิ่งไปเลยครับรถน่าจะมีปัญหานะครับน่าเสียดายจริงๆครับตอนนี้น็อตเหมือนจะออกจากการแข่งขันไปแล้วครับกลุ่มผู้นำยังคงขับเคี่ยวกันอยู่ครับวิลลี่ปาดแซงชาลีขึ้นมาได้
อะไรวะ
แต่เหมือนชาลีไม่ยอมนะครับปาดกลับขึ้นมา ผู้นำยังคงขับเคี่ยวกันอยู่วิลลี่ปาดขึ้นเป็นที่สองได้สำเร็จ แต่ชาลีก็ยังไม่ยอมครับชาลีเร่งเบียดแทรกกลางขึ้นมา เข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับจะเป็นใครชาลีเบฟหรือว่าวิลลี่ แต่วิลลี่โฉบออกขวาสุดครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ อันดับหนึ่งได้แก่ pitbabe ตามด้วยชาลีและวิลลี่จากทีม อี ที เอ ครับ
เบฟ ไอ้น็อตอะ
มา
เฮ้ยน็อตเป็นไงบ้างอะ
เออไอ้น็อตไม่เป็นไรหรอก
ชาลี ชาลีมึงทำแบบนั้นทำไม
ผมไม่ได้ทำอะไร
ชาลี มึงจะแกล้งแพ้ทำไม
ผมไม่ได้แกล้งแพ้ ผมทำตามแผน พี่จะโมโหผมไหมเนี่ย
ชาลี มึงไปปาดเอมิลี่แบบนั้นนะ มันอันตรายมากนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรอยู่
ชาลี จังหวะนั้นมึงจะแซงกูก็ได้ แล้วมึงจะปล่อยให้กูชนะทำไม มึงก็โกรธกูอยู่ไม่ใช่หรอ
ผมไม่อยากทะเลาะผมไปอาบน้ำ
ชาลีฟังกูก่อน มึงไม่รักกูแล้วเหรอ มึงไม่อยาก อยู่กับกูหรอ
ผม ผมยังรักพี่ แต่ตอนนี้ผมต้องการเวลา
เวลาเวลาอะไรอ่ะ ชาลี ชาลี แค่มึงไม่ไปอ่ะ กูให้มึงได้หมดเลยนะ
พี่เบ๊บ ผมไม่ได้แกล้งแพ้ แต่ผมไม่เคยชนะพี่เลยต่างหาก ผมมาเพราะว่ามีเรื่องอยากจะบอกทุกคนอ่ะ
มีเรื่องอะไรวะ
ผมจะขอลาออกจากทีมครับ
มึงจะหลบหน้ากูทำไม หรือว่ามึงกำลังปิดบังอะไรกูอยู่
ไม่ได้ผลหรอกครับพี่เบ๊บ
นึกว่ามีปัญหาหัวใจกันสิ ผมแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออก ลุง อาการผมเหมือนจะแย่ลงอะตอนนี้แกอยู่ไหนเนี่ย ไอ้หนู ไอ้หนู
โทนี่กำลังจะฆ่าทุกคนที่อยู่รอบตัวชาลี
ผมจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ตัวชาลีมา
คาถา ลงบ้าหมู
โอ้ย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 
ชาลีฟังกูก่อน
ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอ้เพชรไอ้เพชร ไอ้ไม่ไม่ใช่ ชาลี
งานนี้หมวกฟาดปับปับปับ
อืม ขนหายเลย คาดว่าน่าจะ
อีกทีเออเออเออ
ตอนแรกคิดว่าจะยากครับแต่ก็สบายครับผม
Level up we will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเองเรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up
We're gone through all the pain ไม่กลัวและเราก็ไม่หวั่นเกรง
เราจะนำทางให้เราไปได้ถึงฝันอยากสักแค่ไหนเราจะไปให้ถึงฝัน
ก้าวข้ามเกมนี้ไปด้วยกัน
Level, level, we level up uh. Level, level, we level up. Level, level, we level up uh. We are the real team. Tick a tick a tick a tock, tick a tick a tick a tock.
ถึงเวลาต้องวัดหัวใจ
Tick a tick a tick a tock, tick a tick a tick a tock.
จะไปต่อหรือจะถอยไป
ทั้งร้ายและดี เราก็พร้อมเผชิญด้วยกันทำให้เราเป็นเราวันนี้ Level, level, we level up uh. Level, level, we level up. Level, level, we level up uh. We are the real team.